สารปรับปรุงดินก่อแก้วโกแคทวันสูตรมหาสตั์ชนิดเม็ดก่อแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันมแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและก่อแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงิน สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรกรตัวอย่างครับวันนี้จะพาคุณชมไปที่อำเภอท่ากระดานจังหวัดกาญจนบุรีครับไปดูผลงานของ2เกลอมหาจายัยรกับต้นพริกชี้ฟ้าซึ่งปลูกเพียงแค่2เดือนก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับแถมยังดกอีกตั้งหากจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลยครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรจครับในรายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ครับผมนําคุณผู้ชมมาพบกับเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็นเกษตรอินทรีย์เป็นเกษตรแผนใหม่นะครับและที่สําคัญครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสวนพริกนะครับเป็นพริกขี้หนูพริกชีฟ้านะครับของเกษตรกรนะครับเรามาดูกันว่าการทําการเกษตรของเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีโดยการเปลี่ยนจากเกษตรเคมีมาเป็นเกษตรอินทรีย์และที่สาคัญที่ได้ใช้กอแก้วกอแคทวันนะครับคู่กันกับกอแก้วนาโนชนิดแคปซูล ที่เรียกว่าสองเกลือมาตรฐานนั้นใช้แล้วผลออกมาเป็นอย่างไรนั้นเรามาฟังจากป่าเกษตรกรกันเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับแนะนําตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับผมชื่อสวัสดีครับผมชื่อแจ็คครับคุณแจ็คครับคุณแจ็คครับและอีกท่านหนึ่งก็คือคุณอนุรักษ์นะครับวันนี้ก็ตระเวนอยู่กับผมด้วยนะครับในการพบป่ากับเกษตรกรเพิ่งเป็นเกษตรเอ็นซีและก็เป็นผู้ที่ได้แนะนําให้กับพี่แจ็คได้ใช้กอแก้วนาโนและก็กอแก้วกอแคทวันครับพี่แจ็คครับขออนุญาตเรียกว่าพี่แจ็คเนาะครับครับ พี่แจ็คทาเกษตรเกี่ยวกับอะไรบ้างเนี่ยก็มีพริกกับขา้าวโพดครับพริกกับ<ะ>ข้าวโพดอย่างที่เห็นนะี่ตรงนี้ของพี่แจ็คเนาะครับครับผมทีนี้การทําพริกเนี่ยตอนนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยกี่เดือนแล้วเนี่ยอ่อันนี้ก็อยู่ประมาณตั้งแต่วันปลูกก็อยู่ประมาณสองเดือนได้สองเดือนสองเดือนนะครับสองเดือนเษนิดหน่อยครับซึ่งปกติการปลูกพริกต้องใช้ปุ๋ยยังไงไหมอ่าปกตินี่ต้องใช้ครับต้องใช้ปุ๋ย ตทั่วไปต้องใส่ปุ๋ยแล้วก็ยาทั่วทไปพวกเอ่อเคมีครับทั่วทไปใช้ปุ๋ยเคมีครับใช้ยาเคมีครับนะครับแล้วกว่าจะเก็บเกี่ยวได้ต้องใช้เวลากี่เดือนพริกเวลาจะจะยืดออกไปจากนี้ครับจะยืดออกไปปกติที่เม่ก่อจะยืดคือหมายความว่าณเวลานี้ถ้าเป็นเคมีนี่ยังไม่ได้เก็บยังยังับยังครับอช่ครับนี่แปลงนี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยใช้ปุ๋ยใช้อะไร ก็ใช้ของสองเกลอเนี่ยครับใช้กกแก้วนาโนครับรับแล้วก็ใช้บวกโกแคทวันครับสองเกลอเลยครับสองเกลอมาอาลจันนะครับนี่ฉีดไปกี่ครั้งแล้วจังทั้งหมดนี่สี่ครั้งครับสี่ครั้งฉีดตั้งแต่อายุของพริกเท่าไหร่อายุตอนนั้นอยู่ประมาณที่ปลูกมาแล้วประมาณเดือนเศษครับประมาณเดือนเศษก็เริ่มฉีดครับตอนนี้ก็ฉีดมาก็สี่ครั้งก็ได้หนึ่งเดือนครับ ก็รวมแล้วก็ประมาณสองเดือนเ็ษแล้วครับทีนี้การใช้เคมีแบบเดิมกับปีนี้ที่เราได้ใช้อินซีใช้อแก้วนโนกับกอแกกวโกแคทวันเนี่ยต่างไหมต่างครับต่างครับต่างเยอะครับต่างเยอะแต่ผมบอกว่าโอ้โหไปดูไปดูไอพี่แจ็คบอกนิดหนึ่งว่ามันต่างกันแบบไหนยังไงอ๋อต่างนะครับต่างคือว่าโตไวครับโตไวแล้ว แมลงจะไม่รบกวนครับโตไวแมลงไม่กวนนอนหาไม่เจอครับนอนหาไม่เจออ่าแล้วก็จะดกดกครับเนี้ยเนี้ยสองเดือนกว่าครับเนี้ยครับเดือนกว่าสองเดือนกว่าโอ้สองเดือนกว่าสองเดือนกว่าเนาะลำพังเลยนะพี่ถ้าเป็นเคมีสองเดือนกว่ายางครับยางครับยางนะยางครับยังไม่รูยางครับยางยในน้อยก็แค่ติดดอกนิดหน่อยแล้วก็ว่ามันจะไม่เป็นทุกต้นครับผมแต่ว่านี่การใช้ นาโนกับโอแคดวันคู่กันสองเดือนกว่าครับคุณผู้ชมครับดูฮะเม็ดใหญ่ที่พร้อมที่จะเก็บก็มีแล้วนี่นี่เริ่มเก็บเมางยังครับยังไม่เก็บครับว่าตอนนี้ราคามันยังพร้อมที่จะเก็บได้ต้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนี่ก็พร้อมถ้าราคาถ้าราคาได้เราเก็บได้ครับถ้าราคาได้เราเก็บเขียวได้เลยครับครเม็ดเขียวเม็ดเขียวนี่็เก็บได้แล้วเขาเรื่อเก็บเก็บเขียวพลิกงามพิกงามครับเนี่ยพิกงามพลิกงามเก็บได้แล้วใช่ไหมอย่างนั้นเก็บได้แต่แต่ที่อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นอ่าครับผมเก็บได้ครับ พี่แจ็คครับในความมหาเจจันทรที่บอกว่าสองเกลือมหาเจจัน์นั้นนะครับในระยะเวลาสองเดือนเศษนะครับมีรุ่นที่เก็บได้เก็บได้ครับรุ่นเล็กๆที่กําลังออกมาก็มีกําลังออกที่เป็นดอกอยู่พี่แจ็คครับเห็นไหมคุณผู้ชมอรอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นว่ารุ่นใหญ่ที่พร้อมเก็บนะครับในระยะเวลาสองเดือนรุ่นเล็กที่กําลังทยอยออกมาไล่เลี่ยไล่เลี่ยออกมาเออบางบางคนเนี่ยที่เขากลัวนะครับเขากลัวพวกใบใบงิกอย่างนั้นใบโรคยอดหน้าอห่ือนกันแต่นี้ ไม่มีครับไม่มแห้งอย่างงั้นครับครับนี่คือธรรมดาของเขาที่ว่าจะจะมีการยิกนิดหน่อยคือยิกเขาจะออกดอกครับเนี่ยโอ้จะออกดอกคือจะออกดอกเนี่ยครับผมเนี่ยเอย่างนี้เขาจะออกดอกครับคือปกติครับเนี่ยพอจะออกดอกเขาจะยิกครับอย่างนี้ถือว่าดกไหมครับเนี่ยดูดอกดูอะไรออกมาเยอะเลยพี่นี่ถ้าถ้าไม่เชื่อนะครับอีกประมาณสัก ามอาทิตย์หรือว่าอีกหนึ่งเดือนผมให้มาดูใหม่ทาให้มาดูจะดกมากกว่านี้ครับเนี่ยอนี่นีเพิ่งเริ่มสอนออกนี่เพิ่งเริ่มครับอ๋อครับนี่เพิ่งเริ่มครับอืนี่เพิ่งเริ่มคือเห็นเห็นพี่บอกว่าแปลงข้างๆนี่อายุมากกว่าเราเดือนหนึ่งแต่ยังไม่ออกเมื่อที่เราผ่านมาครับผมที่ผ่านเข้าเมื่อกี้ที่ผ่านมาแล้วของผมนี่ฉีดไปแล้วนะครับไม่มีกลิ่นผมฉีดเนี่ยไม่ต้องมาปิด สบายเลยไม่ตเพราะว่าของเราเป็นชีวะผ้าเป็นอินรียอินรีสกัดอเป็นนิียแล้วฉีดไปเนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มี่ครับแล้วแมลงไม่มีมารบกวนครับอ่าเมื่อกี้ดูได้ตอนนี้ผมว่าเนี่ยให้โอ้โหนี่ดดมากเลยเนี่ยไม่เจอนี่อยากให้กล้องได้จับโอ้โหอย่างนี้พี่เจ๊ครับแสดงว่ายาฉีดกันหนอนแมลงก็ไม่ได้ฉีด ไไไมมม่่ด้อย่างนี้พริกนี่ก็แสดงว่าปลอดสารเคมีโดยเด็ดขาดเลยได้ครับโอ้โหอย่างนี้มาคุณอนุรักษ์เริ่มจะชิมพริกอีกแล้วครับใช่ไหมเพลิดครับผมเข้าใจครับพริกแต่แต่ว่าประชาชนได้ซื้อไปกินนี่ปลอดภัยลอยใจครับลอยใจโยใจครับลอยใจครับทีนี้พี่เจ๊คแล้วแล้วการปลูกพริกเนี่ยทำไมต้องมีข้าวโพดด้วยอ๋ออันนี้คือเป็นเทคนิคครับ เทคนิคเทคนิคคือว่าแอร์ที่ผมปลูกกนี่ะมันจะเป็นช่องลมนะครับอะเป็นช่องลมแต่ถ้าเราปลูกกระโพดเอาไว้เงี้ยครับคือว่าเวลาลมมันจะมาพริกเราจะไม่ล้มอ๋อพริกเราจะไม่ล้มหมายถึงกระโพดช่วยบังลมไว้ช่วยบังลมแล้วอีกอย่างเราก็ได้สตังค์ด้วยครับผมผลพไยได้ผลพอยได้แสดงว่าพี่ฉีดพลิกแล้วมันฟุ้งมาโดนได้กระโพดได้ด้วย การลมด้วยได้ตังด้วยโอ้โหสบายเลยปากก็ใหญ่ด้วยทีนี้ทําอย่างนี้มาประจาใช่ไหมเมื่อก่อนที่ทําเราปลูกโดยใช้เคมีแล้วก็ปลูกข้าวโพดเหมือนกันความแตกต่างของข้าวโพดการเจริญเติบโตกับตอนนี้เมื่อก่อนกับตอนนี้ต่างกันไหมครับเนี่ยก็ต่างครับตอนนี้ดีขึ้นใบก็จะเขียวพวกข้าวโพดใบที่เขียวแลกกใหญ่ใหญ่ครับปักใหญ่ใหญ่กว่าอันนี้อีกประมาณสักอาทิตย์กว่าก็ตัดได้นี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวโพดหวานเนี่ยนะข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวขาวเหนียวข้น หมดครับแือวก็ฝักใหญ่ๆครับใหญ่ๆทีนี้ในกลุ่มเกษตรกรที่เนี่ยได้เห็นความแตกต่างของพี่แจ็คไหมก็บางคนเขาก็ย่องแอบมาดูไงตอนนี้เขายังไม่รู้ยังไม่รู้ไม่ได้บอกว่าเราใช้อะไรเพายังไม่ได้บอกก็แต่ก็เก็บเงียบครับเก็บเงียบบอกว่าให้เขามาดูเองคือให้เขามาดูเองทําไมเก็บเงียบทําไมทําไมไม่บอกว่าเราใช้ก็แก้วนาโนใช้โคเคนวันไม่ใช่แล้วครับบางคนเขาก็จะไม่เชื่อคือทางคายทางมัน ทางใครทางบ้านบางคนเขาก็ว่าโอ้ยมันก็สู้ไอ้พวกไอ้พวกเคมีไม่ได้หรอกเขา่าอะไรก็สู้เคมีไม่ได้แต่ก็ให้มาดูผมก็บอกให้มาดูคือหลายๆคนนี้ยังฝังใจกับพวกเคมีอยู่นะครับแต่พี่แจ็คก็ท้าให้มาดูของจริงกันเลยคือผมชอบเป็นคนชอบลองของครับไอ้ของนี่แน่ๆนี่ต้องหน่ๆแน่ๆลองหมดเรื่องราคาไม่เกี่ยงแต่ขอให้ได้ผล ทีนี้หลังจากใช้แล้วเนี่ยเนี่ยทั้งหมดที่ปลูกในทั้งหมดพื้นที่เท่าไหร่เนี่ยสามไร่ครับสามไร่ครับพี่แจ็คฉีดไปในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เท่าไหร่ยังไงหนึ่งถังสองร้อยลิตรครับสองร้อยลิตรสามไร่ใช้อะไรบ้างครับในสองร้อยลิตรก็ใช้ใช้กับก๊อกแก้วน้ำครับครับคับกอแก้วน้ำครับกี่เม็ดสองร้อยลิตรสองเม็ดครับสองเม็ดสองเม็ดก็แค่วัน หนึ่งร้อยห้าสิบตีซีครับหนึ่งร้อยห้าสิบตีซีครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทแล้วก็เมตรสองเมตรก็คือสองร้อยบาทครับก็เท่ากับสามร้อยห้าสิบบาทฉีดพื้นที่สามไร่สามไร่ครับคิดว่าต้นทุนประหยัดประหยัดครับประหยัดยืนยันผมคิดว่าอพริกตอนนี้สามไร่เนี่ยไม่มีใครฉีดได้ราคาเท่านี้อ๋อคือต้องสูงกว่านี้ทุนการใช้ถ้าใช้เคมีถ้าใช้เคมีนะครับผมจะบอกว่าหนึ่งยาหนอน จะต้องซื้อครับหนึ่งนอนก็นอนโดยเฉพาะที่จะตายสองครับสองนะครับเป็นพวกใบงิกจะต้องเป็นพวกเพี้ยไฟลายแดงเราต้องซื้ออีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งอีกหนึ่งยางละสามเร่งดกนะครับเร่งดกจะต้องหนึ่งชุดต้องเร่งโดกอีกครับต้องเร่งดกต้องเร่งดกครับแล้วจะต้องมีอีกครับเชื้อราครับเชื้อราเชื้อราอีกต้องอีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งชุดคือใครจะจ่ายเรื่องยาอยู่เพียบ ปุ๋ยก็ราคาก็ต่างกันครับครับแต่อย่างของพี่แจ็คเนี่ยใช้กอแก้วนาโนกับกอแก้วโบแคทวันที่บอกว่านี่คือสองเกลือมาจรรา์นั้นหนึ่งครั้งในการฉีดต้นทุนเพียงสาม้าสิบาทเท่านั้นเองครับครับฉีดไปกี่ครั้งตอนนี้ฉีดไปสี่ครั้งแล้วครับสี่ครั้งก็แค่พันนิดนิดครับพันนิดนิดครับผมถือว่าคุ้มไหมครับคุ้มครับคุ้มประหยัดไหมประหยัดครับผลผลิตออกมาดูแลเพิ่มกว่าเดิมไหมอ่า มองดูแล้วก็ว่ามันเพิ่มนะครับมันเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้นะตอนนี้พริกมันเพิ่งจะได้แค่สองเดือนกว่าตอนนี้ว่ายังไม่ได้ระยะในการเก็บโดยซ้ำไปยังไม่ได้โตเต็มที่ต้องอีกสักหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนอีกหนึ่งเดือนแล้วก็ให้มาดูแล้วจะเห็นเลยว่าแล้วจะรู้ตอนนี้ว่าชาวบ้านเขาจะไม่สนใจว่ามึงใครจะใช้อะไรก็อันนี้สุดละแต่ตอนนี้ว่าเขาจะไปเห็นนะเขาจะไปเห็นทีงตอนที่ผมเก็บเกี่ยวผลผลิตเฮ้ยทำไมมันได้มากแท้ทไมได้ใช่นี่แหละ แล้วก็อีกอย่างเขาจะดูว่าเออพริกเสียไหมครับทําไมพริกไร่นู้นไรนี้เสียไร่ฉันเสียได่คุณทําไมไม่เสียอ่านี่คือตอนนางอีกเขาก็จะมาถามว่าเออใช้ยาอะไรใช่ไหมตอนนั้นถึงจะบอกว่างั้นเลยครับถึงจะบอกถึงจะบอกเพราะตอนนี้ถึงบอกไปเขาก็จะไม่เชื่อคุณผู้ชมครับทั้งหมดที่คุณผู้ชมได้เห็นแล้วก็ทั้งหมดเป็นคํายืนยันของเกษตรกร นะครับและทั้งคุณที่คุณรักที่ได้มาแนะนําให้กับพี่แจ็คได้ใช้ก่อแก้วนาโนและก็ก่อแก้วโคแคทวันนะครับซึ่งสร้างความพึงพอใจให้กับเกษตรกรเป็นอย่างยิ่งปลอดสารพิษด้วยปลองทหารับสบายเลยครับฉีดสบายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดที่ว่าทําการเกษตรแนวใหม่ที่ยังไม่ได้ใช้ก่อแก้วนาโนยังไม่ได้ใช้ก่อแก้วโคแคลวันเปลี่ยนเถอะครับลองหันมาใช้ดูลองลองดูครับลองดูลองดูแล้วจะผลออกมาอย่างพี่แจ็คต้นทุนก็ลด ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่แจ็คนะครับที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์ในเรื่องของการใช้ก่อแก้วนาโนและก่อแก้วโคแคนวันครับขอบคุณครับพี่แจ็คครับและก็ต้องถือโอกาสนี้ครับพี่แจ็ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับครับครับสวัสดีครับสนับสนุนโดยสารปรับปรุงดินก่อแก้วโกแคนวันสูตรมหาสตันชนิดเม็ดก่อแก้วนาโนชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องกันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและ กอแก้วนาโนชนิดแคปซูลหนึ่งไร่ใช้1เมตรใช้ไม่ดียินดีคืนเงินเป็นยังไงครับกับต้นพริกชี้ฟ้าปลูกแค่2เดือนแต่สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วนะครับตอนนี้แถงลูกยังดกอีกต่างหากถือว่ากอแก้วช่างมหัศจรรย์จริงๆครับลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตช่วงหน้าจะพาไปดูต้นมะเขือที่ใกล้จะตายแล้วฟื้นกลับคืนมาได้อย่างน่ามหัศจรรย์ครับ สนุนโดยสารปรับปรุงดินก่อแก้วโกแคทวันสูตรมหาสตันชนิดเม็ดก่อแก้วนาโน,าโนาชนิดน้ำช่วยเพิ่มผลผลิตป้องก,กันโรคป้องกันแมลงได้อย่างสมบูรณ์แบบและก่อแก้วนาโน,าโนาชนิดแคปซูลหนึ่งรอยใช้1เม็ดใช้ไม่ดียินดีคืนเงินสวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมธนโรธครับในรายการเกษตรกรตัวอย่าง วันนี้ครับผมจะนําคุณผู้ชมมาดูผลงานของเกษตรกรในจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งเราจะมาดูกันว่าเกษตรกรผู้ปลูกมะเขือหน้าที่ผมยืนอยู่นี้ครับจากเดิมที่กําลังจะตายและก็กําลังจะถ่ายทิ้งนะครับแต่ได้รับการแนะนําให้ได้ใช้2เกลือมหัศจรรย์นั่นก็คือกอแก้วกแคทวันนะครับและก็กอแก้วนาโนคู่กันนะครับทำให้มะเขือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้มีการเปลี่ยนแปลงไปเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาฟังจากปากเกษตรกรกันเลยครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับครับแนะนําตัวกับคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมนายพันรุ่งสุนทราละลายครับเป็นเกษตรกรมูลที่สามตำบลทักดานเพรสิสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรีครับครับเป็นเจ้าของมะเขือที่ยืนอยู่ใช่ครับอีกท่านหนึ่งคือครับผมผมครับสวัสดีครับผมอนุรักษ์อุดมโชคชยานน์ครับครับผมก็ได้รู้จักกับพี่ป้อยอยู่นานแล้วนะครับครับก็จังหวะที่ผ่านมาทางสวนมะเขือเมื่อช่วงเมื่อสองเดือนที่แล้วผมดูว่ามะเขือทําไม ไม่เคยเห็นเขาโทมกันอดะน,นี้ต้นมันแย่หมดแล้วใบเบยแทบไม่เหลือเดิมทีเห็นทราบมาว่ามันจะตายแล้วมันมันเหมือนจะตายผมก็ว่าเอ๊ะมันสภาพนี้ผมลองเลี้ยวเข้ามาแล้วก็ลองแนะนําให้คุณป้อเนี่ยเขาได้ใช้ทั้งกอแก้วโกแคทวันแล้วก็กอแก้วผสมกันจนเห็นในสภาพปัจจุบันว่ามะเขือฟื้นกลับมาครับงั้นมันเริ่มถามกันเลยเดิมทีเนี่ยเราปลูกมะเขืออยู่เนี่ยเราใช้ปุ๋ยอะไรยังไง ผมใช้ปุ๋ยทั่วไปของตลาดนะครับแบบเวลาลงตลาดก็ซื้อมาจับใช่ครับแล้วก็ตอนนั้นได้เก็บผลผลิตบ้างแล้วหรือยังยังครับยังครับมันก็กําลังเริ่มเริ่มจะจะเก็บแล้วครับพอดีมันยูยูก็เหี่ยวแห้งไปเลยครับแบบเหมือนต้นนี่เตียไปเลยใบเบยล่วงยังไม่ได้เก็บเลยยังเลยครับทุนที่ลงไปก็ยังไม่ได้เลยไม่ได้เลยลงลงไปเยอะคิดว่าตัวเองจะได้ไหมตอนนั้น คิดว่าไม่น่าได้แล้วกะจะทิ้งนะครับกะจะทิ้งจะถยทิ้งเลยอย่างที่ว่านะนะชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเขาว่ามาเห็นครับเขาบอกโอ้ยมันจะได้เรื่องเออมันจะมันจะได้เออเนี่ยเราลงทุนไปเยอะไหมครับการปลูกมะเขือก็ลงทุนไปเยอะเหมือนกันครับเรื่องยาฆ่าแมลงพวกยาเชื้อราอะไรของตลาดครับยังไม่ทันได้ทุนคืนยังเลยครับจะต้องถ่ายทิ้งครับบังเอิญคุณอนุรักษ์ที่มาแนะนําครับช่วยผดี ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับแต่ว่าผมเป็นคนชอบลองนะครับที่เขาแนะนามาผมก็ผมก็ลองนะครับนี่คือข้อดีของผู้ที่จะประสบความสําเร็จไม่เชื่อแต่อยากจะลองดูว่ามันจริงไหมกับการที่มันจะตายไม่ตายเลยถ้าเราไม่ลองใช้มันก็ต้องตายแน่ๆตายถือว่าทุนที่เราทิ้งแน่ๆเลยครับทิ้งแน่ๆครับหลังจากที่ได้ฉีดไปครั้งแรกฉีดยังไงบ้างอะไรบ้างก็ผมผสมไปถังถังสองร้อยลิตรนะครับผมใส่ใส่แคปซูลก่อแกนโนไปสองเม็ด สองเมตรแล้วก็ไอ้กอแก้วครับกอแก้วโคแคดวันโคแคดวันนี้ใส่ไปประมาณแปดสิบแปดสิบซีซีต่อถังางแปดสิบซีซีต่อน้ำสองร้อยลิตรบลกด้วยกอแก้วน้อีกสองเมตรสองเมตรสองเมตรก็คือสองร้อยแปดสิบซีซีก็คือแปดสิบบาทสบาทองร้อยแปดสิบบาททําให้มะเขือที่เห็นอยู่เนี้ยเป็นไงบ้างครับหลังจากฉีดก็หลังจากฉีดวันแรกก็ ยังยังยังไม่ออกผลเท่าไหร่ครับพอใช่ครับพอฉีดผลที่สองนีมันมันเขี่ยวผิดปกติคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาบอกเฮ้ยมันเขื่อยังดีขึ้นนี่ทา้งกี่วันการฉีดในแต่ละครั้งแรกก็ประมาณสิบวันครับผมฉีดประมาณสิบวันครับครั้งแรกก็ยังไม่ค่อยมั่นใจครับพอครั้งที่สองครั้งที่สองนี่ชักจะเห็นผลแล้วเนี่ยนี่ผมเพิ่งฉีดไปครั้งที่สามไปแล้วนี่ฉีดครั้งที่สามรับเมื่อเมื่อสี่วันที่แล้วนะครับ เมื่อสี่วันที่แล้วครับผลการฉีดแต่ละครั้งการเปลี่ยนแปลงในแต่ละครั้งเป็นอย่างไรบ้างก็แตกต่างเลยครับมันมันคุ้มมันคุ้มว่าแบบยาที่ผมเคยใช้อยู่ยาตลาดจากที่ใช้ยาตลาดใั้ปุ๋ยเดทองตลาดครับการเจริญเติบโตการให้ผลผลิตติดลูกเป็นไงผมมองดูดอกแล้วรู้สึกว่าดอกเขาจะไม่ออกแบบเต็มที่นะครับเขาจะออกเรื่อยๆแต่ออกตลอดนะครับนี่นี่กี่เดือนแล้วล่ะอันนี้ ถ้านับจากกล้าแล้วหลายเดือนแล้วครับจากต้นกล้ามาครับหลายเดือนแล้วครับคือเคสนี้หมายถึงว่าจากมะเขือที่กําลังจะตายแล้วใช่ครับแล้วพลิกฟื้นกลับมากลายเป็นมะเขือที่สามารถมาออกผลผลิตให้พี่ได้ตอนแรกที่มันจะตายเนี่ยมันเริ่มกําลังจะเก็บเกี่ยวได้แล้วกําลังจะเก็บแล้วแต่ว่าักำลังจะตายแทนครับครับแล้วได้เก็บบ้างยังเนี่ยที่ฉีดไปสามครั้งแล้วเนี่ยเก็บเก็บไปมั่งแล้วครับเก็บไปบ้างแล้วครับเริ่มทยอยเก็บเล้วครับได้ยังไงบ้าง ลงทุนไปสองิบาท,บาทในการใช้ปุ๋ยก็เก็บไปงวดละสิบกว่ากิโลแล้วครับตรงนี้นะครับสิบกว่ากิโลเลยเพราะว่าหน้าหน้าฝนนี่มันจะเลืองช้าหน่อยอ๋อเป็นเป็นมะเขือเหลืองครับมะเขือเหลืองครับเขาเอาไปทําอะไรครับมะเขือเหลืองส่วนใหญ่จะเป็นเข้าไปแบบไปแกงพวกแกงปลาแกงอะไรอ๋อตลาดก็ใช้เยอะครับใช้แกงครับใช่ไหม เก็บไปรุ่นหนึ่งก็ประมาณสิบกว่ากิโลครับ่วนใหญ่ราคาเขาจะคงที่ด้วยมันเสื่อนเรื่องประมาณเท่าไหร่ครับราคาก็สิบกว่าบาทขึ้นไปครับยันยันสี่สิบประมาณยันสี่สิบเลยครับผมเก็บได้นานไหมเนี่ยก็ถ้ารักษาต้นไว้ดีๆก็อยู่ได้ถึงสองปีครับแต่ต้องเราต้องตัดแต่งกิ่งปีที่สองครับแล้วเราก็เลี้ยงต่อกวคต่อก็อยู่ได้ประมาณสองปีครับลงทุนครั้งหนึ่งอยู่ได้สองปีครับก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเลยครับ ถ้าออกดอกออกอย่างนี้นะครับผมว่ากล้าพูดได้เลยว่าผมเก็บได้ตลอดทั้งปีเก็บได้ตลอดแล้วเพื่อนฝูงด้วยว่าคนที่ผ่านไปผ่านมาเขาก็ถามว่าใช้อะไรได้ได้ใช้ยาตัวนี้หรือเปล่าแต่เขาก็ยังไม่เคยใช้นะผมก็บอกว่าใช้นี่แหละยาตัวนี้แหละก็แก้วนาโนก็แก้วนี่แหละครับใช้พูดกันมั่นใจไหมตัวนี้ผมมั่นใจนะเพราะว่าผลเขาออกมาแล้วครับ ผมมั่นใจหลังจากที่ได้ใช้กับมะเขือมั่นใจได้ใช้กับอะไรบ้างก็ผมก็ไปใช้กับแตงกับทั่วครับแต่ตอนนี้เก็บหมดรุ่นไปแล้วเรื่องเรื่องเป็นยังไงบ้างอ่ะแตงผลผลก็ดอกก็ออกเรื่อยๆเลยครับเก็บได้นานกว่าที่ผมเคยใช้พวกสารเคมียืดระยะเวลาการใช่ครับปกติเนี่ยเก็บได้สมมุติว่าเก็บได้เดือนหนึ่งถ้ามาใช้กอแก้วนาโนใช้กอแก้กก๊แซคาเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นครับระยะการเก็บเกี่ยวนี้เพิ่มขึ้นครับผลผลก็สวยน้ําหนักก็ดีดีครับดีกว่าผลโมปลูกนิดเดียวเก็บทิ้งบางทีห้าหกสิบโลปลูกไม่กี่แทือแตงปลูกไม่กี่ร้องเองครับทั้งแตงทั้งมะเขือและยังอื่นละครับแล้วก็ยังอื่นก็จะเป็น หน่อไม้ฝรั่งน,นงครับเห็นว่าช่วงนี้พักต้นอยู่พอดีกําลังจะพักต้นครับครับปลูกไว้เยอะไหมครับหน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้ฝรั่งปลูกไว้ประมาณไร่เศษครับไร่เศษเศษครับผลผลิตเป็นไงราคาเป็นไงครับหน่อไม้ฝรั่งราคาตอนนี้หน่อ A ไซส์ A อยู่ท,ที่กิโลละ85บาทโอ้กิโลละ85บาบาทบก็ถือว่าราคาสูงเหมือนกันนะครับการให้ผลผลิตอยากให้พูดถึงหน่อไม้ฝรั่งนิดหนึ่งครับ